แมท ภีรนีย์เคลื่อนไหวแล้วหลังลูกสาวประกาศเลิกกับแฟนหนุ่มออนสื่อ เรียกได้ว่าสงสัยกันสำหรับสาวแมท ภีรนีย์คงไทยที่ได้ออกมายืนยันเลิกลากับสงกรานต์ เตชะณรงค์แล้วโดยแม่แมทนั้นก็บอกว่าเลิกแล้วนะคะ แต่เราคือได้ถอดออกมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ก็ไปออกในรายการแฉ แล้วก็บอกว่ายังไม่เลิก และเพราะว่ามันเป็น มีดีเทลอะไรหลายๆอย่าง ทั้งปู่และทั้งครอบครัว พี่สงกรานต์ก็รอคอยออกมา ปกป้องเรา และ ในส่วนอุปสรรคสาเหตุที่เลิกนั้น มันก็เป็นดีเทิร์นเลิกหลายๆอย่างที่เราพยายามปรับแล้ว แต่ไม่ได้ทางคุณปู่และครอบครัวของพี่สงกรานต์นั้นก็คอยให้กำลังใจและรอเชียร์อยากจะให้ลงรูปอีกครั้ง ตั้งแต่ตอนนั้นไม่ได้ลง ตอนนี้ก็คือเลิกกันแล้วแต่ใส่ในส่วนของร้านไอศกรีมก็ยังได้จัดแจ้งแอบทำเอาว่าให้คนอื่นมาดูแล เพราะว่าเราจะมุกออนจากไปนั่งทำหน้าออนเดอร์แบบนั้นก็ไม่ทำไม่ได้ และส่วนเรื่องที่พี่ภพนั้นก็ยืนยันชัดเจนว่าเป็นแค่เพื่อนพี่น้องกันเท่านั้น ส่วนทางด้านแม่แมท ภีรนีย์คุณแม่ของสาวแมทนั้นก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมและเป็นคลิปวิดีโอที่น้องกำลังจะเล่นน้ำพร้อมกับระบุข้อความว่า 34 ปีเต็มๆแล้วนะจ๊ะลูกสาวคนเดียวของแม่มีไหนเราก็มีลูกผ่านทางเรื่องราวด้วยกันมาอย่างมากมายจนแม่ก็ได้เข้าใจสิ่งที่ว่าความรักมันมีที่ต่อให้ครอบครัวมากพอทำให้เราสามารถทำได้ทุกอย่าง แม้สิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อน เราอาจจะทำมันไม่สำเร็จและลูกคือดวงใจกำลังใจแรงบันดาลใจของแม่เสมอมา ไม่ว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์ใดๆ เราก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันอย่างไรแก้ไขเสมอมา และจงเติบโตเดินหน้าและพร้อมพัฒนาตัวเองในทุกก้าวเสมอและอุปสรรคมันคือเพียงแค่เจ็ดไร้เราและพอไว้ท่องไว้ผ่านทางทุกอย่างได้อย่าง สวยงามนะลูก แม่ขออวยพรให้ลูก จงพร้อมด้วยสติและปัญญาที่ดีและสุขภาพจิตใจที่เข้มแข็งและเป็นที่รักของทุกคนและเป็นที่โชคดีกับผู้อื่นและที่ได้พบกับเจอลูกนำพาความสุขและความเจริญและสู่ตนครอบครัวนะคะ และเจ้าแม่ของแม่และพร้อมทิ้งท้ายด้วยว่ารักที่สุดจากแม่นิมีนและซึ่งต่อท้ายว่า การสาวแมทเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความอีโมจิและก็มีเล่าถึงข่าวชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นพร้อมให้กำลังใจกันอย่างมากมาย